สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อน โอ้ มื้อนี้ใส่เกิบย่าเทนฝากให้เด้อ ซื้อมาฝาก น่ะ ย่าสิมาได้น่ะ เบิ่ง ใส่หมวกนี่ก็ลูก ใส่หมวกนี่ก็ สวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีครับป้าลุง เอา ไป ไปหาเอื้อยปะ หาเอื้อยปะ มา มาแม่อุ้มมา ใส่เต็มชุดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามกลางคืนน่ะบ่มัก ตุ้มผ้าห่มหนาว อากาศหนาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย 16 องศา หนาวแล้วส่ำนี้ก็ได้ ยามคืนจักองศาเดี๋ยวบ่ฮู้ ตุ้มผ้าห่ม ลูกนั่นตุ้มให้เท่าใดก็เอาออก ตุ้มให้เท่าใดก็เอาออก หายใจก็บ่อยากออกมาก็ได้ ไป ไปหาเอื้อยปะ ไป แม่อุ้มปะ สองสาวกำลังแต่งตัวสิไปโรงเรียน ว้าว มื้อนี้ใส่ตะโปง จะไปโรงเรียน หลังจากหยุดมาหลายวันอยู่ หยุดมาตั้งแต่วันพฤหัส จนวันจันทร์ได้ไปโรงเรียนแล้ว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีแม่น้ำ สบายดีสบายน้อย สบายดีพ่อดาว สบายดี
โอ้ย
สบายดีแม่เฒ่า สบายดีพ่อเฒ่า
โอ้ย
สบายดีเป็ด สบายดีไก่นำแม่ติ
สบายดีไก่ สบายดีหมา สบายดีควาย สบายดีงัว
เออ
อ้าว จัดเข้าไป
โอ้ย น้ำเฮากับพี่น้องเอ้ย ชิมา มาเฮือน
หนาวแล้วพี่ หนาวเหลือเกิน
มาชาน มาบ้าน มาส่อง มาเอ้ย มาก็หนาว โคตรกระจอดกระแจกยามกลางคืนมา อิหยังเอื้อยนะ เอื้อยนะ เอื้อยจะไปโรงเรียน อ่ะ มาอุ้มก่อน อ่ะ อุ้มก่อน เออ เอ๊ะ ได้แปรงฟันมาถึงไปได้นะ
ยาสีฟัน
ฟันผู้ใหญ่เด้น หอมแก้มเอื้อยเนยดู หอมแก้มเอื้อยเนยเด้อ เอื้อยเนยสิไปเลย
หอมแก้มเอื้อยก่อน
ดึงเสื้อน้องลงแน่
เดี๋ยวสิไปเลยดิ
อ่ะ หอมแก้มเอื้อยก่อน
หอมแก้มเอื้อยนะ พี่เอ้ย พี่หอมแก้มเอื้อยเลย
เอาเงินให้ไปซื้อขนมเด้อ เงินซื้อขนมเด้อ
ซื้อขนม
ซื้อนม มันบ่แม่นถุงทางหน้าบ่เนย ใส่ผิดไปจักลูก เบิ่งดู มันใส่ทางหน้าทางหลังบ่ แฟชั่นยุคใหม่นี่ ณัชชาเด้ ชาเขาเอาไว้ทางหลังบ่ไว้ทางหน้าเป็นไงเบิ่งดูเวลาจกนะเบิ่ง โอ้มันต้องเซียนมาทางหน้าพี่ทุงมัน เออยามัน ใส่ไปโละสวย อือ โอ้น้องเนยกับน้องนัชชา เอาดีมาลุงก่อน
สบายดีป่าลุงสบายดีแม่น้ำสบายดีบักฮำสบายดีหัวดาวสบายดี แม่เฒ่าสบายดี
<laughs>
หัวเฒ่า
ไม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าบ่มาก็บ่สบายดีก็ได้สบายดีแต่ผู้อยู่ ทางใดเลยทางป้ายมันน่ะทางล่างป้ายมันน่ะแม่น้ำว่ะ เออ เชียนไปดูบัดนี้เชียน เออ เออ โป่งมาแต่ไทยอยู่เด้อนี่ตาดีเลย
ตั้งโป่งนะเอามาแต่ไทย
แม่นน้องชามาแต่ไทย
ใช่เอามาเอง
ชาได้เงินบาทหรือเงินกีบเงินกีบเออเงินกีบไป
เนยเงิน อ้าวเกิดเว้ย
ใครแล้วหัวใช้กุญแจเอาไปแล้ว
กุญแจก็อยู่หอมันเนี่ย
เออ อีหยังลูก ใจเอื้อยจะไปโรงเรียนอาจารย์ใครคะใครคะ แกถามเนย เออว่าผิดแล้ว เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู จะจะดู จะจะดู <laughs> จะจะดูใช้ห้องม้าดูห้องม้า ห้องม้าดู จะจะดู พูดอยากไปน้ำเอื่อยแล้วบาดนี่ ไปนะชาออกก้อนให้เนยปิดเนยอันนะชาเป็นผู้ไข่ เนยเป็นผู้ปิด ไปสิ่งก้อนเลยนะชา
จะมาบุกโต๊ะนะ
ค่อยๆเบรกเลยจอดไว้ เอื่อยไปเรียนเอื่อยไปเรียน ไปแล้วเอื่อยก็ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วพู้น แนวน้ำเอื้อยโอ้ย มาหำใหญ่ซะก่อนลูก หำใหญ่จะไปเรียน เออ จะดู จะให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู
อังกฤษ
อะ <laughs> บ่ได้ไปลูก บ่ได้ไป เอื้อยไปเรียนซื่อๆ เดี๋ยวเอื้อยก็มาเด้อ เออ เดี๋ยวเอื้อยก็มา จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะ ท่านว่าน้อยเข้าสวนแหละพี่น้องเอ้ย พ่อพาเข้าสวนน่ะ เข้าสวนเก็บผักบ่ ท่านว่าเอ้ย น้องเนื้อน้อย คืนนี้บ่ได้เพิ่นก็มาเยี่ยมบักกะโพด แต่ว่ามันบ่เห็นมัน มันกินแล้วแหละ จักสิส่ำใดแล้วเนาะ <laughs> มันอยากออกมา อยากออกอันนั้นแหละได้เหี่ยว ตัวใดที่มันนั่นเป็นดอกอะเนาะ เห็นบ่
ออกมาตามมัน
ยังลูกยัง เออ อยู่กับแม่ย่า
บ่เอา บ่เอาลูก บ่เอา กินบ่ได้
ป๊าด ยาวแท้ยาวว่าเนาะ
อ่ะ ก็สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงเลยลูก
เพิ่นอยากเฮ็ดหยังแม่
อยากเฮ็ดได้หยัง พูดเลย
อยากได้หยัง
ชี้ไปเลย
เจ้าไปปลูกแล้วแม่ต้นหมากพริกนี่
ปลูกเลย ได้ยังได้ยัง
แก่แล้วสิเป็นดอกแล้วได้นี่ ผักก็ได้ มาเฮียมเก็บ
ตัวนี้มันคือตาย
บ่แดงไผ่ดุดหากก่อนบ่จ๊ะ ตัวดินตายแล้ว
กำลังแตกฮาก กำลังแตกฮาก กำลังแตกฮากไปมันสิเป็นหัว
ผาตายบ่ ตายไปหลายต้นติ
เออ เออ บ่ได้หายเด้อ ถึงแล้วก็จบ
เอาอย่าง
ผักบัว นี่ผักบัว ผักบัวนี่ก็พอลีอีกเลย มันจะสิลีอ่ะเนาะ พอลีไปขันส่งเลย
แม่เอาบ่ได้เด้อ
มันกินมันบ่ทันแล้วมันหลาย
<laughs>
แบบนี้จะมาขายแบบ เอาบ่เทิงเอาบ่เทิงนี่จกน่ะบ่เทิงน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แตงเขาก็หลายอยู่เนาะ
ยกบ่ได้เจ้ามันเลิก หามาถิ่มโลกมือ จะถิ่มแล้วพยังค่ะ
แตงถั่ว
ยุบเลย
ผักหอมป้อมมันนะคะ กล นานหวานใหม่อีกบ่
ยุบเลย ฮะพี่ไปสั่งอันนั้นโคตรเป็นหมาครับ
บ่ถุงในแหวต้นนี่นะ ให้มันเป็นดอกแล้วบ่
โคตรมันเป็นลูกโคตรมันเป็น
เด็ดเอาเด็ดเอาหลุดนะ
โคตรเป็น
งาม
อาตึง
ต้นเดียวอย่างนี้มันก็ยังงาม
<laughs> มันได้ต้นเดียวนะกะ
ผักสลัดกับบุ้งเพิ่นใช้งาม
พี่นี่มันมาดิ เขากลายไปจากมาก็ได้
มันมาอยู่มันบ่สู้กับหมู
ฉันเมื่อแล้วบ่
แต่มันบ่มาแล้ว มาจะ
นะ ใส่ บ่ได้ใส่ผักสลัดนะ
กินบ่ไหวแล้วอยากกินพันกระปุ่นนะ
มีอีกแล้ว เราบ่มีข้าวปุ้นเนาะ โอ้ทางไหนก็ร้านหน่อยสิอื้ออื้อ ถาม
เป็นกระหัน
ผักชีลาวนะกะเนาะโพดโพ งามมันอยากเหลืองๆเลยเนาะคันมันขึ้นได้ส่ำใดส่ำหนึ่งอะอยากเหลืองลงแล้วเนาะ
ได้ชดมาก่อนนะ คิดขึ้นหน่อยกันนะ
เอาไปเป็นต้นเลย
แล้วเอาไปเป็นต้นเลย งามแท้ๆเนาะ ผักอันนี้นะ สมราคามันเด้ สมในมันแพงได้
กัดผักกาด ผักสลัด ที่ มันปลูกเนาะตัวนี้
แป้งมันเป็นหมา โคตรจะออกดอกก็เริ่ม
นี่หมา มันงามผสมกันเนาะ มันสิได้เก็บต้องขันแล้ว
จะได้ออกดอกให้ผมมันก็เริ่มอยู่
เมื่อสายพอคุยได้นี่
ไป
ปล่อยเลย สบาย ต้นน้ำให้ต้นน้ำบ่ ต้นน้ำ
<laughs> ต้นน้ำบ่เฮ้ยว่ะ หนาว หนาวหนาว
หลายตัวก็สถานเลย
ลองมาอันนี้ก่อน หมากแตง แตงหมากถั่วพี่น้องเอ้ย ยังคนน้อยนี่ก็อื้อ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 อยู่ ยังอยากได้บ่ อยากได้บ่
ไป
ข้าวโพด ประหยัดเงินได้หลายเติบ กับการปลูกผัก ปลูกบักถั่วบักแตง ปีหน้านี่ก็ปลูกคือเก่า เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ ทุกๆกำลังใจ